สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูที่เราเคยทำไปแล้ว แต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราอธิบายขั้นตอนวิธีการทำต่างๆด้วย ตัวอักษร แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะอธิบายด้วย น้ำเสียงของเราเนี่ยแหละ ด้วยคำพูดนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอก เราแค่อยากรับประทานเมนูนี้มากๆเลยนะคะ ก็เลยจะทำกินแล้วก็คิดว่าเออ ถ้างั้นก็เอากลับมาอัดอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆดูแล้วก็อาจจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ จริงๆเมนูนี้ไม่ยากเลยค่ะ เราจะทำเป็นเค้กช็อกโกแลตลาวากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ สำหรับวัตถุดิบก็จะมีช็อกโกแลตค่ะ เราใช้เป็นช็อกโกแลตแบบดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม อันนี้เนี่ยเป็นดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มันจะขมมากๆ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันกินยากก็ให้ลดเปอร์เซ็นต์ลงก็ได้นะคะ อาจจะสัก หกสิบสี่ ก็กำลังดีหรือว่า ห้าสิบแปด ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ มีเนยค่ะ เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเนยเค็มมันนัวกว่าเวลาใช้เนยจืดนะ เนยเค็มเนี่ยเราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แต่ว่าถ้าใครมีเนยจืดก็ใส่เนยจืดก็ได้ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ มีไข่ไก่เราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สามนะคะ สามฟอง น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม สามารถปรับเพิ่มได้ถ้าชอบหวานมากนะคะ จริงๆ หกสิบ กรัมเนี่ยกำลังดีแล้วสำหรับคนที่รับประทานอะไรที่มันแบบไม่หวานมากนะคะ หวาน หวานน้อยกำลังดีแล้วกัน แล้วก็มีแป้งค่ะ ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ สี่สิบ กรัม วัตถุดิบทั้งหมดก็มีเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปทำตัวเค้กลาวาเนี่ย เราจะต้องมาเตรียมพิมพ์กันก่อน พิมพ์ที่เราใช้วันนี้เป็นถ้วยฟลอยด์แบบนี้นะคะ มันสะดวกในการใช้ดีนะ เวลาที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเก็บไว้ได้เลย แต่ว่าถ้าจะจัดเสิร์ฟเนี่ยมันจะต้องเทออกมาจากพิมพ์ใช่ไหม เพื่อที่ให้จะตัดเสิร์ฟให้เห็นว่าแบบด้านในมันยังเป็นลาวาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเทเคาะออกจากพิมพ์เนี่ยง่ายมากนะคะ เราก็จะเอาถ้วยฟอยล์นะคะ มาทาด้วยเนยให้ทั่วเลยนะ ทาเนยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็กลิ้งเลยค่ะ ให้น้ำตาลเนี่ยมันเกาะไปทั่วๆถ้วยฟลอยด์นะคะ เนี่ยนะคะ ง่ายมาก ทำแบบนี้นะคะ ทุกๆถ้วยเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำครบทั้งสิบถ้วยของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนไปทำตัวเค้กช็อกโกแลตลาวากันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากเอาช็อกโกแลตแล้วก็เนยนะคะ มาละลายก่อน วิธีการละลายมีหลายวิธี เพื่อนๆจะเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ หรือว่าจะเอามาตุ๋นบนน้ำร้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้หม้อสองใบ วางซ้อนกันก็ได้ให้หม้อล่างมีน้ำอยู่ แล้วก็เปิดเตาให้น้ำพอร้อนๆอ่ะนะคะ ได้หลายวิธีเลยแล้วแต่สะดวกนะ อันนี้เราก็ ตั้งไฟนะคะ ให้น้ำมันร้อนๆนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆละลายไปนะคะ ตอนนี้นะคะช็อกโกแลตกับเนยของเราก็ละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาเขา ขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราละลายตัวช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยนะเราก็จะมาตีไข่กัน วันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องตีไฟฟ้า ถ้าใครไม่มีใช้ตะกร้อมือได้ แต่ว่าจะออกแรงมาก แล้วก็ใช้เวลามากกว่านะคะ แต่ว่าถ้ามีก็ใช้เถอะมันสะดวกดีนะคะ วิธีการนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่ชามผสมนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย วันนี้นะคะ เราใช้เครื่องตีเราก็สามารถใส่น้ำตาลทรายลงไปทีเดียวได้เลยนะ เราก็ตีเขาขึ้นฟู แต่ว่าถ้าใครใช้ตะกร้อมือก็ค่อยๆทยอยใส่ไปตีไปนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะ ตีด้วย speed ต่ำ พอเราตีด้วย speed ต่ำจนน้ำตาลกับไข่เขาพอเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็น speed ที่มันสูงขึ้นเป็น speed กลางก็ได้นะคะ ตีต่อไปเรื่อยๆเลยจนกว่าไข่เนี่ยจะขึ้นฟู เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนไข่ขึ้นฟูนะว่าเราสังเกตยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนไข่ขึ้นฟูแล้ว วิธีสังเกตก็คือสีของเขาจะเป็นสีอ่อนลงนะคะ เนี่ยตอนนี้เป็นสีออกเหลืองนวลแล้วจากตอนแรกที่เป็นสีของไข่แดงที่มันชัดมากนะคะ ตอนนี้ก็คือขาวขึ้นแล้วก็ดูฟูดูเบาแบบนี้นะ ฟองเขาจะค่อนข้างละเอียดนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตกับเนยที่เราละลายไว้ตอนต้นนะคะ โดยวิธีการใส่เนี่ยเราจะค่อยๆเทช็อกโกแลตใส่ลงไปเป็นสายนะคะ อย่าใส่ลงไปรวดเดียวนะ แล้วก็ระหว่างใส่เราก็จะตี speed ต่ำไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนไข่กับช็อกโกแลตเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้เครื่องตีแล้วนะ เราจะใช้เป็นตะกร้อ อ่า จะใช้เป็นไม้พายแทนนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่ แป้ง โดยเราจะร่อนลงไป ในชามผสมได้เลยนะคะ ถ้าใครใช้ในจืดก็เอาเกลือลงไปร่อนในขั้นตอนนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเอาเกลือไปใส่ตอนที่เราละลายช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ตามสะดวก พอร่อนแป้งใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายนะคะ คนตะล่อมให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเรียบร้อยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาเขาไปเทใส่พิมพ์เตรียมเข้าอบกันเลยค่ะ ตักหยอดลงไปในถ้วยได้เลยนะคะ เราจะหยอดลงไป ประมาณเศษสามส่วนสี่ ของพิมพ์เลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ ประมาณนี้นะคะ พอเราเทลงพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราทำได้ทั้งหมดประมาณเจ็ดพิมพ์ เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วแต่ขนาดของถ้วยฟลอยด์ของเพื่อนๆด้วยนะ อันนี้เนื่องด้วยว่าเขาเป็นถ้วยที่ค่อนข้างเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอบเขาทั้งหมดแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นถ้วยที่มันใหญ่กว่านี้ เพื่อนๆให้กะระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ อันนี้มันค่อนข้างเล็กก็ หกถึงเจ็ด นาทีก็พอ อบด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศาค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปอบกันเลย เราใช้เป็นไฟบนล่างพัดลมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อบจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็เอาออกมาจากเตาแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ โดยปกตินะคะตัว อ่าช็อกโกแลตลาวาเนี่ยเขาจะมีวิธีเสิร์ฟได้หลายวิธี ส่วนมากเขาก็จะเสิร์ฟกับไอศครีมนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างของเรานี้เราก็จะเสิร์ฟแบบธรรมดาเลยนะ ไม่ได้ ใส่ไอติมหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่า ไม่มีนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะโรยด้านบนด้วยไอซิ่งนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาตัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เนี่ยนะคะ ด้านในของเขาก็จะยังคงเป็นลาวาแบบนี้อยู่เลยนะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่หวานกำลังดีเพื่อนๆไม่หวานเกินไป แล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมเข้มข้นมากๆ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปทำรับประทานดูนะคะ เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ถ้ามีอะไรอยากจะติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ